เขาเนียนกับนกมากครับทุกคน
<laughs>
เอ๊ะกลางปีกหน่อยอันนั้นน่ะกลางปีกหน่อยอ่านั่นน่ะ
<laughs>
นั่นแหละโยนใส่เลย
ไม่ใช่แล้ว
เอามาดิเฮ้ยมันอ่ะ
อ๋อ
สวัสดีครับทุกคน
คน
อันนี้พ่อเนี่ยเดี๋ยว
<laughs>
นี่ฮะ
เดี๋ยวมันลงมาอยู่
นี่ฮะ
ค่อยๆแอบก่อน
พ่อผมครับพยายามจะจับนกแก้วนะผมและ
แก้วเขามัน
อ้าวบินไปไหนวะ
เขาสื่อสารกับนกนะ
บินนะเนี่ยมันวนนะเนี่ย
ฮะ
<laughs> เขาสื่อสารกับนกแล้วแล้วนกก็พยักหน้าเลยนะแบบ
เอ้ยเขาเรียกแก้วแคะแก้วแคะ
นกนกก็ส่ายหน้านะพ่อบอกลงมาลงมาพ่อนกก็แบบ <laughs> อย่างเงี้ย พ่อเขาสื่อสารกับนกได้นะทุกคน
อ๋อจะจับนก
จะมาจับนกใช่ตอนนี้นกก็หายไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะทุกคนนะ
เอออยู่ตั้งนานเมื่อกี้
รอมันบินอยู่น่ะ
เมื่อกี้ยังไม่ไปเลย
เออ
ทีมงานกล้องมามันอายป่ะ
มันมันกลัวกล้องปะมันเหมือนอะไรสักอย่างตรงกล้องยาว
เป็นนกแก้วอะไรอ่ะ
เรียกนกแก้วแคะ
ๆนกแก้ว นกแก้วแคะ มันตัวเล็กๆเหรอ
นกแก้วแคะนะทุกคนบังเอิญพบนกแก้วแคะนะ
น่าจะ นะฮะ
พ่อก็อยากจะจับมาดูใช่ไหม <laughs> แล้วจะเอาสวิงจับปลาจับนกเนี่ยนะ
ได้ อ่าก็ได้ทำไม คนมีฝีมือก็ทำกันไม่รู้อ่ะ
โอ้โหทุย แต่เห็นเมื่อกี้หนูเหลืองๆนะ
อ่ะฮะ
เป็นนกแก้วอ่ะ แต่ตัวมันไหน
เอา
ตัวมันเล็กอ่ะ
มั่ว
เดี๋ยวมันก็วนลงมาที่เดิมมันเนี่ย
อ่าเราหากันใหญ่นะทุกคน ไม่รู้อยู่ไหนนะตอนนี้
ครับ แล้วเดินอ้อมไปตรงต้นไม้ตรงนี้มันจะบินหนีอ่ะ
ไม่มีทุกคนไม่รู้หายไปไหน
<laughs> นี่ไงมาแล้ว
ได้ตัวเดียวกันว่าเอาคนละตัวเนี่ย
ใช่ป่ะเหลืองๆเขียวๆ
ตัวเดียวนั่นแหละไหนอ่ะ
นู่นน่ะตรงตรงเกาะเหล็กอยู่น่ะ
นี่อยู่เกาะเหล็กอยู่เหล็กดำหน้าเธออะ
เออนี่แหละตัวนี้แหละ
อ๋อ
ที่บินโฉบมาตั้งแต่อยู่บนหลังคา
เดี๋ยวมันลงเดี๋ยวมันลง
อยู่ใกล้หน่อยนะ
มีตัวเดียวนี่แหละ
ไหนไหนว่าอะไรสื่อสารเข้ามาไหนว่า
แก้ว แก้ว
แก้วน่ารักนะทุกคนดูสิ
แก้วใครของใครเนี่ยหลุดมาเนี่ย
เออมันนกนกมันหลุดมานะ
อ่า
อ่า
เอาอะไรล่อมัน
มันมีข้าวอยู่นั่นอยู่ มันลงไปกินตรงนั้นอยู่ประจำ นี่ลงให้ได้ ลงมาแล้ว
อ๋อ
แก้ว
เหมือนกำลังเหมือนเรากำลังจับสัตว์หายากอยู่
เอากินอาหารกันนกนกอะไรอะนกเขาหรือนกอะไร
นกพิราบเอ้ยนกนกเขานกเขาอะ ตอนนี้พ่อผมกำลังจดจ่ออยู่กับนกแก้ว
เด็กโขบจับนกอยู่ ตอนนี้เด็กโขบจับนก
ตอนนี้ฝั่งนกแก้วแล้วพ่อผมนั้นกำลังดูเชิงของกันและกันอยู่ว่าจะทำยังไงกันต่อ ฝั่งพ่อผมจะเปิดด้วยการตะปบสวิงใส่ จะได้หรือไม่เดี๋ยวมาดูพร้อมกัน
นั่นนกแก้วอยู่นั่น เดินอยู่นะ มันไปไหนละ
แต่ไม่เต็มตัวท้อง
นู่นนู่นนู่น หายใจไม่ทั่วท้อง
เฮ้ย เฮ้ย
ไปไหนละ
มันไม่เรียบ
<laughs> มันเป็นท่ออ่ะมันจะลงกันได้ไง
นู่นนู่นมันหลังคา
ไปไหนละ
ได้ทุกคนนะเมื่อกี้มันเป็นท่อนะมันไม่เรียบมันบินออกได้ฮะเมื่อกี้นี้เข้าแล้วแหละ
ปกติไม่พลาดนะเนี่ย
ปึ๊บออกเมื่อกี้นี้
พานเก่าเลยเนี่ย
มีพานเก่าแล้วมาถึงพานเข้าไปทั่ว
แบบรัศมีเวลาได้หมอเจาะนะแต่ไม่มีรูข้างล่างเนี่ย
นะฮะ
โอ้โหเก่งตั้งนานหายใจไม่ทั่วท้อง
โอ้อยู่นี่นะทุกคน
เดินเข้าไปเหมือนไม่มีอะไรนะ
แชมป์แชมป์มัน
ค่อยๆเดินเข้าไป
นกน้อยเดินเดิน รู้นะรู้รู้รู้ ต้นไม้
เดี๋ยวไปเอาอาหารโรยก่อน
ไม่ยอมให้จับ
ตอนนั้นแหละตอนนั้นดูดิมีไหมดูดิ
อ่ะ
ตอนนี้นะครับเราให้สายสืบของเรานะไปดูนะว่ามีนกอยู่ตรงต้นไม้หรือเปล่า เราปล่อยสายสืบไป
ไอ้สืบเหรอ เดินเข้าไปเลย
เขาเนียนกับนกมากครับทุกคน เนียนมากนกไม่ทันสังเกตหรอกครับเดินแบบนี้
เฮ้ยทำท่าเป็นนกดิ
เฮ้ยเดี๋ยวนกเดี๋ยวนกสงสัยกลางปีกหน่อยอันนั้นน่ะกลางปีกหน่อยอ่านั่นน่ะ
เอ
ชอบเป็นนกเป็นเนี่ยดาวุธเรานะ
เป็นไงนกไม่สงสัยแน่นอนครับ
โอ้ ลูกน้องพี่แชมป์นะทุกคน
ร้องด้วยร้องเสียงนกด้วย
เออ
เสียง ไปไหนวะ
มีเปล่า ไม่มี
ไม่มีบินไปไหนละตามหากันใหญ่ หายากจัง มีบ้ามีเปล่า มีไหมนั่น ให้ไปหานกไปทำอะไรเล่นกับแมวเฉยเลยดาวุธ
สงสัยแมว เหมือนเจ้านกน้อยมันจะรู้ตัวแล้วนะทุกคนนะแล้วก็บินหนีไปนะเหมือนครั้งนี้จะชวดอีกแล้วนะ
แล้วต้องไปหลบตรง
พลาดไปนิดเดียวเลยไม่รู้เลยว่านกอะไรนะ
ไม่รู้หายไปไหนวะ ใช่
เกือบจะได้เห็นใกล้ๆแล้ว
อือฮึ
ไหนๆไม่มีนกแก้วเอานกอะไรก็ได้สักตัวดิ
เนี่ยนกเขาอะ
ฮะมีป่ะ
นกเขาเนี่ย
โอ้ฝีมือนี่ไหนบอกนายพราน
เออ เออ
มันไม่ไม่เชื่องเหมือนนกแก้วเมื่อกี้อ่ะ เออ มันไปแล้วมันจะบินไหมมันนกเขาน้อย
มีไหม
เปลี่ยนพบเปลี่ยนหมายแล้ว
เป็นไหมนกแก้วไม่ได้เอานกนี้ก็ได้ว่ามาดิ
นกแก้ว ไปไหนไม่รู้
ฮะ
เร็วนกแก้วเมื่อกี้อ่ะ
เดินเร็ว โอ้ยตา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 ยเดินหนีด้วยเป็นไง
เดินหนีเดินหนีเดินหนี ไปแล้ว
เผื่อมาที่โล่งนะ
นั่นแหละโยนใส่เลย
ไม่ใช่แล้ว
เอาละทุกคนวันนี้ก็เสียดายจริงๆนะฮะดูเหมือนว่าจะไม่ได้ทุกคนนะบินไม่รู้ไปไหนแล้วนะครับตอนนี้
เสียดายนะสวยนะ
ใช่สวยนะ
สวยอยู่
ครับผมเอาเป็นว่าวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะครับ
ได้ลุ้นวันนี้จิตแจ่มใส
ได้รู้อะไรจิตแจ่มใสครับผมวันนี้ไปก่อนนะครับถ้าชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเอาไว้ข้างหน้านะครับผมจะไปตามล่าอะไรอีกนะครับอย่าลืมติดตามดูนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
ล่าอะไรไม่ได้ตัว
เฮลวันนี้